ดูโฟวิวนะครับ
เดี๋ยวนะครับทำการรีวิวนะครับเอาตัว เอ็ม ห้าพันนะครับ ทำการทดสอบการไถนานะครับ รหัส เอ็ม ห้าพัน เอส ยู นะครับผม ผานใหญ่ ผานรถไถฟอร์ดนะครับผานใหญ่
เอาให้เห็นให้เห็น นะครับน้ำไม่ดันนะครับมัน เครื่องไม่มีไอนะครับไม่ต้องจ่อใกล้ก็ได้เดี๋ยวมันมันกระเด็นใส่ สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับนัทนะครับที่ณัฐแทรกเตอร์วังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับวันนี้นะครับนัทมีรถนะครับเข้าใหม่หนึ่งคันนะครับเพิ่งเก็บงานปรับสภาพเสร็จนะครับคันนี้จะเป็นคูโบต้านะครับ เอ็ม ห้าพัน เอส ยู นะครับเป็นรุ่นห้าสิบแรงม้าเครื่องยนต์ขนาดสี่สูบสองเพลา โฟร์ wheel ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับรุ่นนี้นะครับระบบนะครับตัวนี้เป็นแปดเกียร์เดินหน้านะครับสี่เกียร์ถอยหลังนะครับคันนี้นะครับจัดออปชั่นมาให้เต็มนะครับก็คือยางใหม่ทั้งสี่เส้นนะครับเดี๋ยวนัดมีคลิปรีวิวการทำงานนะครับวันนี้ก็จะสตาร์ทเดินหน้าถอยหลังแล้วก็รูดแล้วก็เดี๋ยวจะตัดคลิปนะครับในการรีวิวการทำงานของเจ้า เอ็ม ห้าพัน ให้ลูกค้าได้ชมกันนะครับเดี๋ยวนัดพาดูสภาพรอบคันนะครับก่อนที่จะรีวิวทดสอบระบบนะครับว่าเก็บตรงจุดไหนบ้างนะครับตัวนี้คือยางนะครับยางใหม่ทั้งสี่เส้นนะครับยางหน้าเป็น แปดจุดสิบสามขีดยี่สิบสี่ นะครับยางหลังนะครับก็ เป็นยาง สิบสี่จุดเก้า ยี่สิบแปด นะครับเป็นขนาดฐานความกว้างของล้อก็จะกว้างนะครับแล้วก็สามารถปรับขยายฐานล้อหลังได้นะครับเพลาท้าย พี ที โอ เต็มๆนะครับมาพร้อมกับหางนะครับตัวนี้เป็นหางพวนห้าใบยี่สิบหกนิ้วนะครับเบาะตัวนี้นะครับจัดมาให้เป็นเบาะสปริงนะครับเบาะสปริงนิ่มๆเลยนะครับใช้งานอยู่ที่ สองพันสามร้อยสี่สิบเอ็ด ชั่วโมงนะครับราคาสภาพคุ้มๆนะครับแป๊บสายไฮดรอลิกนะครับเปลี่ยนให้ใหม่นะครับระบบไฟต่างๆลูกหมากซ้ายขวาตรวจเช็คให้ใหม่เรียบร้อยนะครับพร้อมท่อหนึ่งใบเป็นท่อตะแกรงนะครับสีเก็บใหม่รอบคันครับเดี๋ยวเชิญชมนะครับรีวิวการทำงานได้เลยนะครับไมค์อยู่ที่ตัวผมนะครับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจราคาเพียง สามแสน สามแสนสี่หมื่น บาทเท่านั้นนะครับ ใบมีดเร็วนะฮะใบมีดเร็วมากๆนะครับ รถรุ่น เอ็ม นะครับเหมาะกับงานบุกงานดันนะครับลูกมงลูกหมากคันหน้าลูกปืนล้อหน้านะครับเปลี่ยนใหม่ตัวนี้เป็นพวงมาลัยแบบ power นะครับ ดูโฟวิวนะครับ ดูเพลาปั่นท้ายก่อน ตัวนี้จะเป็นปั่นท้าย ที โอ นะครับ ใช้งาน สองพันสามร้อยสี่สิบเอ็ด ชั่วโมงนะครับ รถเช็คสภาพตัวนี้นะครับ บิวให้พร้อมใช้งานเลยนะครับ ราคาเพียง สามแสนสี่หมื่น บาทนะครับ เอาให้เห็นให้เห็น นะครับ น้ำไม่ดันนะครับ มาดูเครื่องยนต์กันบ้างนะครับ เครื่องไม่มีไอนะครับ ไม่ต้องจ่อใกล้ก็ได้เดี๋ยวมันมันกระเด็นใส่ <laughs> อ่ะนะครับ เพื่อนๆนะครับ พี่ๆ เอฟ ซี ท่านใดที่สนใจนะครับ คันนี้เป็นรถบิวนะครับ เช็คเก็บงานพร้อมใช้นะครับ เป็นรุ่นคูโบต้านะครับ เอ็ม ห้าพัน เอส ยู เครื่องยนต์ขนาด สี่ สูบ สองเพลา โฟร์วิว ขับเคลื่อน สี่ ล้อนะครับ คันนี้น่าใช้นะครับ เดี๋ยวไปดูคลิปรีวิวการทำงานตัวจริงได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ